มาอีกแล้วครับช้อนกุ้งตกปลาหมอตะกรับโอ้โหพี่น้องดู นี่นะครับกุ้งวันนี้ตัวใหญ่กว่าเดิมมากเลยครับผมว่าไม่ต้องตกหรอกมั้งทำกุ้งเต้น <laughs> ออกใหม่นะครับวันนี้ไปสปิวแล้วก็ชิงหลิวกันอีกครั้งนะครับ เบนแบงค์เนียฮาร์ดนะครับผม ไปครับลูก
พี่แบงค์
มาหนึ่งครับ ปลาอยู่ข้างแพ
อ้าว
ปลาอยู่ข้างแพครับ
อ้าวไปอยู่ใต้ถังที่ออกมาแล้วตัว โอ้โหผมแม่งตาย
มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับผม นี่มันออกมาจากนี้เลย
ไอ้นี่ตัวเบลอเลยไอ้นกเขา
เนี่ยไปอีกแล้วมั้ง
นี่สูบเนี่ยพี่นี่ ไม่กำลังกินเลยอ้าวกินแล้ว แล้วไอ้ตู้จะกินของพี่เมื่อกี้ ไอ้ตู้จะกินปลาหมอ
โอ้โหเข้าคอเลยลูกพี่
เรียบร้อย
ได้ปะ ไหนเนี่ยแม่งเบลอมาเต๋อ
อุ้ยสองตัวนี่ผมได้สองจานนะพี่
งามสั้น
สวยใกล้กล้องหน่อยดิ
อ๋อมาแล้วนี่
ผมไปยังวะ
พี่อาร์มันจะเอาของพี่อาร์แล้วนะมันจ้องแล้วนะไม่รู้มันเคี้ยวอยู่ป่ะ มันอยู่ซื่อๆ ลองชั่งดู เฮ้ยยังไม่กินเฮ้ยกินแล้วกินแล้ว
มาครับ
โอ้ยเหลืองออดเลยอะ ไข่นี้
นี่ ว้าหลุด มาอีกหนึ่งครับผมกับคันนี้นะครับ กุ้งยังคาปากอยู่เลยนะครับตัวนี้ โอ้โหเล็กเกิน นะครับ
ไปแล้ว กูจะคืนอยู่แล้วมั้ง
เฮ้ย อะไรวะ
เราไม่เปลี่ยนอันนี้กันมา
ได้พี่
เลยครับด้านล่าง เหมาะสำหรับสปิวชิงหลิวแบบนี้นะครับผม
คัน
อยู่กันเห็นมันว่าจะมารับกัน อยู่บ้านพี่แอม
โอเคครับถึงไหนนะ
อีนี่อยู่จะถึงบ้านพี่แต้วแล้วจะท่ารอแล้ว
โอเค มาอีกหนึ่งแต้มครับผม กินดีจัดนะครับวันนี้ กับคัน UL นะครับทำให้เซนส์ของ เวลาที่ปลากินเนี่ยมองได้ง่ายนะครับจ้องทุ่นแล้วก็ได้มันครับอุปกรณ์ชุดเล็กๆแบบนี้นะครับ ตัวเล็กๆเนี่ย
คนละเล่มคนละเล่มกันไกลคนละอัน
รอบหน้านะ
เนี่ยเหรอตรงนี้เหรอ
ใช่จ้ะ
นี่มีตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยตัวเล็กมึงก็ให้คนอื่นแดกมั้งเถอะ
โอ้โห มองไม่เห็นตรงนี้
เล็กเลยนะครับผม อะไรวะ
พี่ข้างนอกพอใจแล้วนะ ข้างนอกพอใจแล้วนะ
เล็กเกิน
เมียตัวเล็ก
ตอนนี้ต้องขยับนี่ปลาเล็กนะครับ
มาไม่ออกเลย
ถ้าเราตกกันขนาดนี้บอกกุ้งเราต้องรีบหรอมั้งพี่
โอ้ใหญ่ครับ
อุ้ยเอาเรื่อง
โอ้ไม่ใช่ครับเบรกหวาน
อ๋อ
ไข่เต็มท้องแน่เลยครับตัวนี้ นี่นะครับกับคัน High Quality Little Blackfish นะครับเป็นคัน UL นะครับใช้ตก UL ได้ใช้ตกสปิลได้นะครับสปิลครับโอ้นี่เป็นไงครับโอ้โห action โคตรสวยครับ คันอะไรครับ
คันแพนด้าคันแพนด้าคันแพนด้า
คันแพนด้านะครับ
ปลา
นี่นะครับจนกุ้งยศสุดท้ายจริงๆนะครับวันนี้ มันจริงๆครับ มาดูปลารวมกันดีกว่าครับ
ครีมอยู่นี่นะพี่
ขอจ้า
ขอบคุณครับ
นี่ครับ กับปลาหมอตะกับ วันนี้ที่ ช้อนมาแล้วก็ที่ดักมานะครับก็ตัวถือว่า ค้าๆกันไปนะครับเอาจริงมันก็มีเล็กบ้างนะ จริงๆแบบเนี้ยไซส์เนี้ยเราปล่อยนะแต่ มัน กลืนลึกเลยเพราะว่าปลาเล็กอะกุ้งอะไรมันกลืนหมดเลยนะ เนี่ยเราจริงๆเราก็อยากได้ไซส์เนี้ย นี่นะครับก็ ถือว่าประสบความสำเร็จครับกับ ตกปลาหมอตะกับวันนี้นะครับผม ปลาที่เราได้มานะครับ เราจะการตัดหัวนะ เพราะว่ามันจะได้กินง่ายๆครับ แล้วก็ ต้มยำครับ อันนี้จะทำเมนูต้มยำนะครับ กับทอดครับผม นี่นะครับ ชุดแรกครับผม หอมมากนะครับ อยากให้ได้กินหอมมาก ต้มยำปลาหมอครับ ต้มยำปลาหมอตะกรับครับผม เปิดครับ วันนี้ที่เรา ทำเมนูมาครับ นี่ครับปลาหมอตะกรับทอดกระเทียมครับ กับต้มยำปลานะครับ ต้มยำปลาหมอตะกรับ โอเค มาแจกอุปกรณ์